สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะคะสำหรับหัวข้อ Random ที่เราจะเปิดไพ่คุยกันในวันนี้นะ จะมาใน Random ที่ว่าคุณน่ะเคยไหมอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกอารมณ์เสียหงุดหงิดขึ้นมาอย่างไม่ทราบไม่มีสาเหตุ เคยไหมคะ มีใครเคยเป็นบ้างปะ คอมเมนต์ในคลิปได้นะคะ เอ่อพลังงาน Random นะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านเลยนะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่พลังงาน Random ไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ทั้งหมดนะ อ่าต้องคุณต้องเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ คุณถึงจะเป็นดวงของคุณทั้งหมดคนเดียวนะ Random อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางท่านไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทุกกรณีนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คุณเคยไหมคะที่อยู่ดีๆอ่ะ คุณก็คือคุณอารมณ์ปกตินี่แหละ แต่อยู่ๆมันก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมากวนให้สมาธิคุณเขวอย่างเงี้ย จากที่แบบมีสมาธิอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหงุดหงิดสับสนอะไรใดๆแบบ โดยหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ ผู้อ่านไม่รู้นะ อยู่ดีๆผู้อ่านรู้สึกวาบขึ้นมาในหัวนะคะ แรนดอมนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะ <laughs> มาเปิดไพ่ดูพลังงานกัน ขอดูพลังงานของคุณก่อนมา ต้องดูพลังงานคุณก่อนนะ ขอพลังงานคุณก่อนค่ะ คุณขึ้น Queen of Cup ใบแรกคุณขึ้นระดับ Queen เลยเหรอ คุณนี่ โอ้โห ขึ้น The Moon โอ้ คุณเซนส์แรงนะ คุณเป็นคนเซนส์แรงนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือเปล่า คุณมี Sixth Sense อะ โอ้โห ขึ้น The High Priestess อีก ผู้อ่านดูตื่นเต้นมากเลย <laughs> คือไพ่ของของของคนมีเซนส์ขึ้นคู่กันถึงสองใบอะขึ้น King of Pentacles ขึ้น King ขึ้น Queen โอ้ คุณนี่ไม่ธรรมดานะ ขอใช้คำว่าไม่ธรรมดานะ คุณเป็น feel ของคนที่ อ่ะ อีกใบค่ะ ขึ้น Four of Wands ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะ พลังงานนะคะ มันเด่นไปในทางว่าคุณไม่ใช่คนโสดนะ หมายถึงคนที่เข้ามาดูแรนดอมอะแต่คนโสดก็เป็นไปได้นะคะ เปอร์เซ็นต์นะ แต่ผู้อ่านมองว่าน้อย พลังงานแรนดอมนี้หนักไปทางคนมีครอบครัวนะ ขึ้น King กับ Queen คู่กัน สี่ไม้อีก คุณน่าจะเป็นคนที่ชีวิตสุขสบาย แล้วในระดับหนึ่ง คุณเป็นชาวราศีมีน หนึ่งมีนนะคะ เอ่อ เป็นชาววันจันทร์ได้นะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่สายหน้าที่การงานนะ ได้หมดนะคะ แต่ที่เด่นๆเลยทำเกี่ยวกับอสังหานะ หรือไม่งั้นก็รับช่วงต่อธุรกิจจากครอบครัวที่บ้านนะ พลังงานของคุณ feel พ่อบ้านแม่บ้านอย่างนี้ได้นะ ไพ่คุณขึ้นใบแรก Queen of Cup ค่อนข้างเป็นคนที่ชีวิตสุขสบาย หรือไม่ไม่งั้นบางเคสบางท่านก็ทำคือทำงานที่บ้านหรือทำงานที่ไหนตรงไหนในมุมโลกของเราก็ได้หมด feel แบบ work from home นี้ได้นะคะ พลังงานคุณนะ คุณไปสายเสริมสวยนี่ก็เด่นนะ เอาจริง เสริมสวยสปา หรือค้าขายธุรกิจแฟชั่นนะคะ จะหญิงชายได้หมดอะได้หมดที่เป็นแฟชั่นอะสปาเสริมสวยได้หมดนะ accessory ใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นอะคุณไปได้หมดอะเป็นคนหัวหัว create นะ เป็นนักออกแบบอย่างนี้ก็เด่นนะคะ งานแบบออกแบบ graphic design โปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย งานใช้สมองอะงานที่ต้องอยู่กับเทคโนโลยีแล้วก็ใช้สมองอะเป็น feel ของคนอย่างนั้นอะเป็นคนที่แบบวางแผนวางโครงงานอะไรใดๆ คุณเป็นคนเสน่ห์แรงนะ เสน่ห์แรง sense แรง คุณจะมี sixth sense อะพลังงานไพ่คุณขึ้นประกบกันขนาดนี้ขึ้นทั้ง The Moon ขึ้นทั้ง The High Priestess คุณ sense แรงแล้ว sense คุณก็เป๊ะ บางคนก็เป็นสายเอ่อชอบไปในด้านโหราศาสตร์ พวกเอ่อประเภทอย่างเงี้ย อ่านไพ่อย่างนี้ได้นะคะ พลังงานคุณได้นะ ไปได้หมดนะ เป็นคนเก่ง หัวดี หน้าที่การงานดี บุคลิกดี มีเสน่ห์ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะ เป็น feel ของคนที่ อืม ชีวิตดูไม่น่าจะมีอะไรแต่คุณเอ๊ะใช่ไหม อย่างที่ประเด็น random หัวข้อของเราที่คุยกันวันนี้เนาะ เคยไหมอยู่ดีๆ รู้สึกอารมณ์เสียหงุดหงิด คือพลังงานของคุณอ่ะ คุณเป็นคนเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ค่อยเห็นกัน คุณจะสัมผัสได้ บางคนอาจจะแค่รู้สึกสัมผัสได้อะไร อาจจะไม่เคยเห็นเป็นเป็นรูปร่าง แต่บางเคสบางท่านก็ทั้งเห็นทั้งรู้สึกทั้งได้กลิ่นทั้งสัมผัส sense คุณแรงมากนะ ไพ่สองใบนี้ขึ้น The Moon กับ The High Priestess มันไปในด้านของอย่างนั้นนะคะ ไปในด้านของสิ่งที่มันค่อนข้างลึกลับเหนือธรรมชาติอ่ะ คุณไม่ใช่คน เอ่อ คือบางคนที่เขาไม่มี sense เขาก็จะมองว่าเราเพ้อเจ้อใช่ไหม พูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมโนคิดไปเองโน่นนี่นั่น แต่ไม่ใช่ คุณไม่ได้มโน คุณสัมผัสได้ คุณรู้สึกว่ามี แล้วคุณน่าจะเคยเห็นด้วย เอาจริง พลังงานคุณอะไม่ธรรมดา The Moon ใบเดียวก็ว่าคุณเห็นแล้ว นี่คุณมี The High Priestess อีก โอ้ คุณเสน่ห์แรง ยิ่งคุณเป็นคนวันจันทร์ด้วยเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงชายเสน่ห์คุณแบบมีแรงดึงดูดอะพลังของดวงจันทร์นะคะ มันจะเป็นความที่แบบชวนน่าหลงใหลอะบุคลิกนะ เมื่อกี้ผู้อ่านว่าเอ่ออ่านว่าคุณน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีคู่มาฟังใช่ไหม แล้วก็เปอร์เซ็นต์คนโสดสูงใช่ปะ อีกประเด็นหนึ่งนะ คุณน่าจะเป็นคนที่ ถ้าเป็นเคสของคนที่ไปดีลกับมือที่เอ่อคนที่มีครอบครัวนะ คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ในมุมมืด พลังงาน The High Priestess นะคะ เป็นไปได้นะ พลังงานคุณเป็นไปได้ คุณน่าจะไปซ้อนกับคนที่เขาไม่โสด แต่คุณเอ่อคุณเป็นคนที่อยู่ในมุมมืดอย่างที่บอกอะค่ะ เป็นคนที่อยู่อีกบ้านนึงอะ feel ของคุณนะ คุณน่าจะไปดีลกับคนที่ค่อนข้างมีฐานะเลยแหละ ถ้าในกรณีของคนที่เป็น feel รักซ้อนนะคะ ถามว่าผิดไหมมันคือชีวิตคุณเนาะผู้อ่านจะไม่ลง detail อย่างนั้นดีกว่า เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะ ขอดูพลังงานของ ของใครดี <laughs> ของใครดี ของคนที่ส่งอะไรมาก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์เสีย มา ขอดูพลังงานหน่อยผู้อ่านก็อยากจะรู้เหมือนกัน คือหน้าไพ่คุณห้าใบเนี่ย มัน มันชวนให้ผู้อ่านแบบ อืม <laughs> ผู้อ่านเปิดไปผู้อ่านก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ <laughs> อย่าว่างั้นงี้นะ ผู้อ่านจะเป็น feel สไตล์การอ่านแบบเหมือนเหมือนเพื่อนนั่งคุยกันอะแบบเหมือนเหมือนเราเล่าอะไรให้ให้เพื่อนเราฟังอะไรเงี้ยผู้อ่านจะเป็นสไตล์นี้นะ ขึ้น Seven of Swords ก็เอาให้มันตรงหัวข้อที่เราคุยกันเนาะว่ารู้สึกไหมอยู่ดีๆ คุณต้องมีเอบ้างแหละเอ๊ะทำไมแบบ เหมือนเหมือนมีอะไรมาทำให้คุณเขวอะสมาธิคุณหลุดอะไรเงี้ยขึ้นโอ้ The Star คุณเดียวกับคนราศีกุมปะพลังงานไพ่ขึ้นนะ Seven of Swords The Star Eight of Cup พลังงาน อืมอุ้ยขออภัยค่ะ ไพ่กระเด็น เอ่อ ไพ่กระเด็นแล้วก็ผู้อ่านเปิดพร้อมกันพอดีขออนุญาตเปิดเลยนะคะ ขึ้น Nine of Wands แล้วก็ King of Cup โอ้โห พลังงาน เอ่อ คุณดิวกับคนธาตุน้ำธาตุลมไฟ พลังงานที่เด่นๆนะ เป็นชาวราศีกุมอย่างที่บอกนะคะ อาจจะเป็นประเด็นของรักซ้อนหรือเป็น feel คนคุยหรือเป็น feel คนในอดีตได้หมด คุณดิวกับคนที่ค่อนข้างมี power นะ ขึ้นแปดถ้วยขึ้นเก้าไม้ เอ่อ คุณดิวกับคนโสดหรือปะพลังงานนะคะ หมายถึงว่าคุณคุณอาจจะเคยเอ๊ะ เคยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ หน้าคนคนนี้วาร์ปขึ้นมาในหัวคุณอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของใครคนนี้เป็นคนโสด เป็นคนทางไกล เป็นคนเก่าในอดีตที่คุณเดินตัดจบมาหรือเปล่า หรือถ้าเป็น feel ของของคุณที่ไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วคุณเป็นคนอยู่ในเงามืดอ่ะ คุณก็ไปดีลกับคนที่ค่อนข้างมี power มีความโด่งดัง เป็นตัวท็อปเลยนะ ขึ้น The Star ทำธุรกิจด้านได้หมดนะคะ แต่ที่เด่นๆก็คือว่า สายก่อสร้างนะ จะก่อสร้างบ้านตึกทุบวัสดุเฟอร์นิเจอร์ตกอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านได้หมด หรือแม้กระทั่งเป็นสายศิลปินนักแสดงอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่ผู้อ่านมองอะพลังงานมันมันเป็นไปได้ทั้งคนที่มีประเด็นคนในอดีต แล้วก็คนที่กำลังกำลังแบบคุยกันอยู่ แล้วก็ระหองระแหงอะเหมือนเหมือนเหมือนมีปัญหากัน คนคนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชาย คนที่คุณแบบว่าอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็หน้าของคนคนนี้วาร์ปขึ้นมา ที่คุณสงสัยอะคุณไม่ต้องสงสัยเลยนะ พลังงานของอีกฝั่งส่งมาถึงคุณนะ คุณเซนแรงอะ ฝั่งตรงข้ามถามว่ามีเซนส์ไหม ไม่เชิงมีเซนส์นะ เพราะว่าไพ่ของเขาหรือเธอไม่ขึ้นเลย นะห้าใบตอนนี้ที่เราเปิดนะ แต่ใบแรกขึ้นเจ็ดดาบ คนคนนี้ค่อนข้าง ผู้อ่านมองว่าเป็นนักธุรกิจนะ คือคือ feel ของเจ็ดดาบมันเป็น feel ของคนที่จะต้องมีเหลี่ยมอะต้องมีทักษะการแบบลื่นไหลเอาตัวรอด เสียผลประโยชน์น้อยที่สุดอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเป็นไปในด้านของการทำธุรกิจซะมากกว่า แต่ชีวิตจริงคนคนนี้จะทำอะไรก็ได้นะผู้อ่าน อันนี้พูดตามหน้าไพ่นะคะ อย่างที่บอกนะ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณก็ได้อย่างที่บอกนะ อืม หรือไม่งั้นน่ะ ก็เป็น feel ของของคนที่คุณอ่ะ เลือกที่จะเดินออกมาจากชีวิตของเขาหรือเธอ จะเพราะเหตุผลอะไรก็ช่างอะ จะเหตุผลอะไรก็ก็ก็แล้วแต่คุณอ่ะ เราจะไม่ลง detail แต่คุณอ่ะยังรู้สึกถึงคนคนนี้อยู่ แล้วอย่างที่บอกอ่ะ บางทีคุณก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ ฉันถึงเป็น ทั้งๆที่ฉันกำลังอยู่กับงานของฉัน อยู่กับตัวของฉัน อยู่ดีๆ ภาพคนคนนี้มันก็เปิดวาร์ปขึ้นมาในหัวโดยที่เราไม่ได้นึกถึงอะไรอย่างเงี้ย บางเคสบางท่านก็ฝันถึงกัน ยังรู้สึกถึงกัน ยังเห็น ยังเห็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องอะ พลังงานอะ มันไม่ใช่ความบังเอิญนะผู้อ่านบอกนะ อืม ถ้าจะบอกว่าอีกฝั่งส่งมาหาคุณ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ผู้อ่านมองหน้าไพ่แล้วมัน คือคุณน่ะเซนส์แรงกว่าอีกฝั่งหนึ่งอีก เอาจริงๆอะ ขอดูพลังงานของคู่กรณีเพิ่มดีกว่า ผู้อ่านทำไมรู้สึกอยากเปิดไพ่เพิ่มแรนดอมนี้นะ มา ขอดูพลังงานของของคนที่ทำให้คุณสติหลุดอะ ใช้คำนี้ดีกว่า คือคุณบางทีคุณไม่ได้อยากจะรู้สึกถึงแล้วนะ คือคุณก็ไม่ได้คิดถึงอะ เอาจริงนะ แต่อยู่ดีๆภาพคนคนนี้มันมันวาบขึ้นมาในหัวคุณอะ คุณรู้สึกไหม คุณว่ามันแปลกไหมอะ ใช่ไหม อยู่ดีๆ คือคุณก็มั่นใจว่าคุณไม่ได้คิดอะ แต่อยู่ดีๆภาพคนคนนี้มันก็ฉายขึ้นมาในสมองคุณอะ มาดู อันนี้คือพลังงานของอีกฝั่งผู้อ่านเปิดไพ่เพิ่มนะ ขึ้น King of Swords King ขึ้นสองใบ ไม่บังเอิญนะ คุณน่าจะอย่างที่บอกนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีศักยภาพนะ เป็นสายราชการเด่นไปในด้านทหารตำรวจได้นะคะ วิศวกรอะไรอย่างนี้ได้นะ มีตำแหน่งนะ ขึ้นระดับระดับคิงอ่ะ เป็น feel ผู้นำนะ ขึ้น โอ้โห ไพ่เลขเก้าขึ้นสองใบ ขึ้น Nine of Swords อีก อืม feel พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คนที่แบบคุณเห็นภาพของเขาหรือเธอขึ้นมาในหัวนะ เป็น feel ของคนที่คุณอยากจะตัดใจจบ คุณอาจจะจบแล้วแต่คุณยังไม่ลืมก็ได้นะ พลังงาน Ace of Swords อืม ขออีกสองใบค่ะ อันนี้คือพลังงานอีกฝั่งหนึ่งเพิ่มนะคะ เพราะผู้อ่านรู้สึกอยากเปิดไพ่เพิ่มนะ ขึ้น Six of Swords ต่างคนต่างหันหลังแล้วเดินออกไปจากชีวิตของกันและกันแล้วหรอ แต่ทำไมคุณยังรู้สึกถึงคนคนนี้แล้วบางทีคนคนเนี้ย เอ่อ จากที่คุณมีสมาธิอ่ะ คุณก็รู้สึกหลุดเพราะคนคนนี้ได้นะ ขึ้น Two of Swords อืม ถามว่า คือบางคนอาจจะมีคำถามขึ้นในใจว่าเฮ้ย เขาหรือเธอทำอะไรใส่เราหรือเปล่า คือคือไปในด้านของคุณใส่ได้นะ ก็ไม่ผิดนะ ถามว่ามีไหมอ่ะ เปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ เอาจริง น่า น่าจะเป็นเรื่องของความที่พวกคุณยังรู้สึกผูกพันกันอยู่อะ คือผู้อ่านไม่ได้มองไปในเรื่องของไสยศาสตร์นะ แต่ไพ่คุณนะมันหนักไปทางนั้น แต่ไพ่อีกฝั่งหนึ่งสิบใบอ่ะไม่หนักไปทางนั้น แต่ผู้อ่านมองว่าทำไมคุณยังรู้สึกถึงล่ะ แล้ว แล้วบางทีเรื่องของคนคนนี้มันทำให้คุณอารมณ์เสีย โดยที่คุณไม่มีเหตุผลอย่างที่บอก จากที่คุณนิ่งๆอยู่ คือความผูกพัน พวกคุณน่าจะมีระยะเวลาที่รู้จักกันมานาน ใช้คำว่านานนะ จะกี่ปีก็ช่าง แต่ผู้อ่านมองว่าไม่ใช่ฟีลของคนที่ เอ่อ เพิ่งรู้จักไม่ใช่ น่าจะเป็นฟีลของคนที่ มีประเด็นลากยาวกันมา ลักๆเลิกๆไปๆกลับๆ เพราะว่าไพ่ใบปิดขึ้น Two of Swords อืม มีการแบบว่าจบกันไปหลายรอบ แล้วก็กลับมาดีกัน แล้วก็ทะเลาะกัน แล้วก็จบไปอีกอะไรอย่างเงี้ย พลังงานเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นเพราะความผูกพัน ถ้าคุณยังหาคำตอบใน ใน ในสิ่งที่คุณสงสัยไม่ได้อะ บางคนก็อาจจะมองว่า เอ้ย เขาหรือเธอทำอะไรใส่เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีสิทธิ์จะคิดนะ เพราะคุณก็ไม่เข้าใจตัวเองไง ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ แรนดอมนี้นะว่า เอ่อ มันเป็นความผูกพันที่คุณกับอีกฝั่งมีให้กัน พวกคุณน่าจะดีลกันมานานอย่างที่บอกลากยาว คือเอา เอาตรงๆเลยอะ คุณยังรู้สึกถึงคนคนนี้ ใช้คำว่ารักได้นะ แต่คุณก็ไม่ได้ที่จะแสดงออก เพื่อให้อีกฝั่งนึงเห็นว่าคุณยังต้องการอยู่ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่าเลือกที่จะเก็บเขาหรือเธอไว้ ไว้ในก้นบึ้งของหัวใจอะ ผู้อ่านขออนุญาตใช้คำนี้นะ เพราะว่า เพราะว่าหน้าไพ่ของคู่กรณีคุณอะ หน้าไพ่คู่กรณีคุณสิบใบอะ มันไม่มีอะไรสื่อไปในทางนั้นเลย ซึ่งของคุณอะมี คุณมีห้าใบแต่ของคุณสื่อถึงสองใบ <laughs> แล้วเป็นไพ่เมเจอร์ พลังงานมันค่อนข้างแรง มันเป็นคุณซะมากกว่านะ แต่ผู้อ่านมองว่าคุณก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่คุณเป็นคนแบบ มีสัมผัสอะ ซึ่งมันเป็นพรสวรรค์ที่ข้างบนเขาประทานมาให้คุณ คุณก็เลือกใช้ไปในทางที่ถูกต้อง คุณทำดีแล้วค่ะ บางคนก็ไปสายปฏิบัตินี้ได้นะ พลังงานของคุณนะ เอ่อ ให้คุณรู้ไว้นะคะว่ามันเป็นความผูกพัน ถามว่าคุณมีคนเดียวหรือเปล่า เปล่า ทางนู้นก็มี ทางนู้นก็มี ไม่งั้นพวกคุณ เอ่อ คลื่นพวกคุณมันจูนเข้าหากันอะ คลื่นพวกคุณอะ ความถี่เดียวกัน เออ ใช้คำนี้ดีกว่า ถึงพวกคุณจะอยู่ไกลกันนะ อยู่กันคนละที่ อยู่กันคนละเมือง คนละจังหวัด คนละประเทศ อะไรอย่างเงี้ย พวกคุณมีระยะห่างกันแน่ๆ ขอบอกเลยนะว่าอีกฝั่งก็ยังรู้สึกถึงคุณ พลังงานนะคะ คุณน่าจะไปดีลกับคนที่ค่อนข้างมี power เป็นผู้นำอย่างที่บอกนะ เด่นนะ พลังงานเด่น The Star ขึ้นขนาดเนี้ย ขึ้น King สองใบอีก ขึ้นเลขเก้าสองใบอีก โอ้ คุณไปดีลกับคนที่ค่อนข้าง เป็นวัยไม่ใช่วัยรุ่นน่ะ คือวัยผู้ใหญ่ไปแล้วค่ะถึงจะไปตอนปลายแล้ว feel พลังงานของคนที่คุณยังรู้สึกถึงนะ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะดิวกับคนอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ แต่ผู้อ่านมองว่า ฝั่งนู้นน่าจะอายุมากกว่าคุณอะ ถ้าไพ่ไม่เป็น vice versa นะ พวกคุณมีความห่างกันอะเรื่องอายุเด่นๆนะเก้าปีขึ้นไปเลยแหละสิบบวก up up ได้พลังงาน ไปดีลกับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว พลังงานของคุณนะ คุณมี The High Priestess อย่าลืมนะ ถ้าคุณเป็น feel คนในเงามืดมาก่อน หรือณปัจจุบันนะ คุณก็ไปดีลกับคนที่เขาไม่โสด ไม่โสด พลังงานไม่โสดแน่ๆขึ้น King สองใบ ไม่โสด หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็เป็น feel ของคนที่เพิ่งเป็นม่ายมาสดๆร้อนๆ แต่ก็ยังไม่สามารถจะให้ความชัดเจนอะไรใด ๆ กับคุณได้ ซึ่งพวกคุณน่าจะลากกันมายาว พลังงานนะ พลังงานของ random นี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ มันก็จะดำเนินไปอย่างนี้แหละค่ะ ถามว่าอีกฝั่งจะติดต่อมาหาคุณไหมอ่ะ คือถ้าพวกคุณจบกันเอ่อแบบว่า มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณไปดีลกับคนที่เขาไม่โสดเนาะ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะแล้วคุณเลือกที่จะเดินหันหลังออกมา หรือคนคนนี้เป็นคนที่เดินไปจากคุณก่อน ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ก็ให้ความถูกต้องเนี่ยแหละ เออก็คือใช้ชีวิตไปปกติ คุณก็ action ของคุณไป หน้าที่การงาน อีกฝั่งเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคชะตานะ ผู้อ่านจะไม่ลง detail เรื่องนี้เยอะดีกว่า เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่มันขึ้นมาในทำนองรักซ้อนเยอะ เปอร์เซ็นต์รักซ้อนเยอะนะ random นี้ผู้อ่านบอกเลยนะ ก็เอาตามความเป็นจริงของชีวิตของแต่ละท่านนะคะ ถูกผิดก็ว่ากันไป ผู้อ่านเชื่อว่าทุกคนมีดุลพินิจเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ก็มันคือชีวิตคุณเนาะ อันนี้คือ random ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม random นะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะ แล้วพบกันใหม่ random หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ